สบายดีฮัซบีคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกในการรีแอคชั่นตัวอย่างทีเซอร์ดิซูไซส์คอร์ดตอนแรกคลิปเข้าไปเบิงแล้วมันเป็นจำกัดผู้ชมจำกัดอายุผู้เบิรงนะนะโหเรื่องนี้ก็เข้าใจได้ว่าเออตอนแรกก็เจ้ากัประกาศมาได้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเลดอาขนาดข,ขนาดนี้วะนะจะถึงขั้นจำกัดอายุผู้เบิงคนนะ่ะมันจะโหโหดปันเดวะลองเข้าไปเบิรงกัน

เฮลิคินยูที่นี่ซีนยูอัพมีนี่คืแผนที่ดีมากเลยที่นี่มาที่โซเนียโซเซคอร์คือแบบเทคนิคการเล่นตัวย่างนะถ้ามันเข้ากับเองแต่ละครไม่ตละครเดียว

That is your hand. Very good. Noong, noong la, noong. Here's the deal. We failed the mission. You die. If you find out any information, you give us is false, you die. If we find uh. licence, you find out, you have personalized license plates. You do No. If you cough, covering your mouth. Charlie, hello. Uh. That isn't an open invitation for you to cough without covering your mouth. มาสู่กับย,ยังัอถ้าหาเห็นว่าก,กู้ก่กาล่สิว่<ะ>อโอ้โหมึงงามเกินไปเป้ที่จำกัดผู้เมืองปานนี้เอาเฮ้โอ้โห สิกซาปลาดไส้น้องน้องปัดโอหดาวแนมเฮ้ยวัน uh, วันว uh, uh, ันเติบ ชิดเฮ้ยเราคิดว่าตัวอย่างชิลเลนกบคนเบืองยิงซีเลยอะ่ะเข้าใจว่าพงม่วยูว่ามันเป็นแบบเล็บอามันว่าจะแบบโหจอรซีนาเนาะจอนซีนานี่กบ็บทหลายอยู่ได้พึ่จะเป็นแบบตัวแรกแหละในเรื่องนี้ที่แบบขาดบปได้และกาสิ่งที่มาในในหนังเรื่องนี้อีกเรื่องคือสรามน้องนอะฮะก็ เคยเห็นอยู่ใน,นอาซีรีส์เดอะแฟอยู่ไงตัวนั้นแบบดุดุจันจันกล้ามใหญ่ใ่แบบฮึดฮแบบโหแบบบูมีป่านีก็แบบเห็นหั่มหดเลยนะแต่ว่าตัวนี้แบบเออยังคมคมหดอยู่แต่เสริมมาด้วยควมแะ็คนมเสื้อวัตุกตาหรือว่าคอตูงขายออกมาคนจะซื้อหลายแนนนเออน่าจะเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งอะๆในหนังเรื่องนี้นะเออสื้อนที่ c l ีน,นอกก้องจตยังคงความแบบคมงามคามเซ็กซี่นะฮะแต่ว่า เซ็กซี่บ่ปันไลเพราะว่านางจะแต่งตัวแบบปิดๆแบบอ่าสุดแนวลาตตีแนวแบบแนวดิสโก้อย่างดีแบบตึ๊ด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 ยังดีเนาะแล้วกาวไ่เข้าใจอันบอกโตทหารนะนะโอ้ที่ม er ันอยู่ในภาคที่แล้วบบจื้อไปเป็นผู้พันบอกเป็นผู้คุมพวกทีมพีซีมีนะมาใส่แบบสุดเอียงเสื้อสีเหลืองสุดคอาโตไปปุ๊บเป็นทหารนะนะ เอออย่างวะได้การ์ตไปเบิ่งนในหนังมันมันจะต้องมีอย่างอธิบายเอาเบิ่งเห็นไหมและการคับใจที่รูสึกว่สุดจรสีหน้าเนี่แหละเออแบบแต่มันกับ่บได้ขี่ให้โบได้เบิ่งแบบอย่างนี้แบบเบิ่งคัดใจเนี่ยเาจะซื้อเขาแบบเออมีความเป็นคอมิกหรือว่ากระตุนหลายขึ้นนะเนี่ยเออแบบนับถือใจอ่าเจมส์การูนผู้กำกับเรื่องนี้เนาะที่แบบยังคงความเป็นคอมิกคงความเปลี่ยนแบบเรื่องราวในกระตุน ดีซีดีังที่กโอเคแนละ้วไปเออกัยอมแทได้กัมุ่นมนเรื่องนี้สุดยอดแล้วกะรตัวละครน,นี่กับถือว่ามาหลังเติมนเ,นเสริมคอม้าลายแต่เบิ่งทรงแล้วตอนต้นตัวละครตอนต้นแบบจะมีเซตหนึ่งน,นะเซตหนึ่งจะมีมงประมาณ4ี่ห้าคนระาทีมสุดท้ายน,นะรู้สึกว่ามันคนละก,กลุ่มกันเืยว่าสงกลุ่มนี้จะมาสู้กันปะแต่บม้่เห็นฉากสู้กันเลยเห็นแต่พวกทหารละกะโซพราวของตัวละครรักนี่สือ่อ แต่ว่ามันแปลกที่ว่าตอนต้นมีทีมพวกนี้อยู่แล้วตอนท้ายก็ไปอีกทีมหนึ่งเป็นไปได้บวาทีมพวกนี้น่าจะพ่ายแพ้ไปตอนแรกแล้วจึงเอาทีมพวกนี้สุดใหม่มาแล้วกาต่อมาเนาะเรื่องคํำหยาบี่โอ้สุดยอดหนังเรื่องนี้บังแล้วดีซีนี่คือจะเอามุกเก่าที่จ็กเกอร์เคยใส่มานก็คือแบบใส่คํำหยาบอย่างฟอร์มเป็ลเลดอา,อย,าอย่างนี้นะแล้วมันประสบผลสลําเร็จ ก็เลยแบบเอามานําต่อยอดจากภาคแถวภาคแถวนี่คำหยาบนี่มีเนาะแต่ว่าอยากน้อยเนี่ยเรื่องนี้ก็เลยแบบน่าจะจัดเต็มแบบน่าจะให้ความอิสระกับผู้กำกับหลายผู้กำกับก็เลยแบบยักยาบเนี่ยกันยับเข้าไปเลยก็เลยตามที่เขาเห็นเนาะคำหยานี่คือมาเต็มห้าแบบหยาบเนี่ยหยาบหย่ยคือแบบตามที่เขาแบบเพราะว่าก็มูกันอีกหรือว่ากับคนที่เขาสั่งสินะหรือเขาว่าจงขวัญเหมือนบอกเพราะว่าห้าหห้าแบบแบบกับนังเรื่องนี้ใส่แบบนั้นเลย เออขาดว่าแล้วบัดน,นี้โหอีกเรื่องหนึ่งขวาสีกระซากลากใสอย่างนี้คือในตัวอย่างมันได้หินติมๆเลยกับหนังสยองขวัญหลายๆเรื่องเนาะมันมันมันขึ้นชื่อว่าเป็นหนังสยองขวัญอยู่แล้วอยู่ในตัวอย่างนี่มันมีแต่มันมีน้อยเออกระเจ้ามักสีเอาอมาใส่อยู่ในเรื่องหลายกลัวเพื่อแบบเออย่านขายของบปไอซีนเนอ,อเอาไวไ้เป็นยัดใส่ในหนังตัวอย่างผมใส่ดีกว่าแต่เรื่องนี้ใส่มาเลย โห oh, ยัดเข้ามาเลยแบบให้เขียนแบบใส่กระดูกหักมีสกักมัมมัมน้องโหแบบสุดๆเรื่องนี้ถือว่าเฮดในฮเฮาบ่ผิดหวังและเรื่องการตัดตัวอย่างนี่มันให้ความรู้สึกแบบบ็อกกัตอย่างไรมันแบบแบบพวามเป็นหนังแบบฮอลีวูดเต็มร้อยเลย มันบกกากมันบดได้แบบเออให้เห็นเท่านี้พอละให้ทุกคนไปเบิ่งอยู่ในหนังเอาสินะบดได้ตัดเอียงลายกัเอาซากที่มันแบบเออที่มันพบเห็นตัวอย่างพันพอแบบดําเนินเรื่องรักเอียงได้แบบไม่ให้เขาเบิ่งแต่มันกับบได้เปิดเผยในเรื่องเอียงลายแค่ไหนเขาคุ้กว่าเอออันนี้มันสีต่อจังไหนมันสีไปจังไหนต่อวะเออนี้คับไปอ้แบบนี้ว่ะมันสะไปจังไหนต่อวะมันในไหนเขารู้สึกแบบนี้นะเออคือว่าเรื่องนี้ตัวอย่างเรื่องนี้ดี๋วก็ให้เลยเก้าจุดห้าเป็นสิ มวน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 ลงที่ในห้อาแบบอยากไปเบิรงหนังเต็มทีละโอูอ้หัน่าจะขอขอบใจเนาะในการเรียกสั่นขอจบไปเพียงเท่านี้นขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิรงเนื้อจะน้อยจะริญใจ ia, ใกลางเป็นคลิปแรกที่ได้เห็นเรียกสั่นบ๊ายบาย